วันนี้เราเปิดฉากด้วยการฉลองร้านนุกแคนนี่เลยฮะ จริงๆแล้วเนี่ยร้านเปิดนานแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีตัวเลือกให้ฉลองไงก็เลยเลือกว่าฉลองไปแล้วกันนะครับ มันจะได้มีอีเวนต์ใหม่โผล่มาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับน้องวานและผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปนานจาก part ที่3ครับ เนื่องจากว่า quest ของ part ที่4เนี่ยมันใช้เวลานานครับ คือไม่ใช่ว่านานแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันเป็น quest รอเวลามากกว่าครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราไปรับชมกันเลยว่าผมทำอะไรมาบ้างครับ กว่าจะรวมมาเป็น part ที่4ได้นะครับผม อย่างแรกเลยครับคือผมไปคุยกับทอมนุกฮะเพื่อถามว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับ ถ้าใครยังจำ part ที่แล้วได้เนี่ยทอมนุกครับเอาเกาะเราไปโฆษณาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคนมาสนใจเนี่ยถึง3ปาร์ตี้นะครับผมเขาเนี่ยครับจึงอยากให้เราไปหาทำเลในการสร้างบ้านของพวกนั้นครับแต่ว่าสิ่งที่ทอมนุกให้เราทำก่อนครับคือการสร้างสะพานครับเขาบอกว่าเขากังวลเกี่ยวกับพื้นที่ภายในเกาะอาจจะไม่เพียงพอฮะจึงให้วิธี craft สะพานไม้มาครับ ซึ่งของที่ต้องใช้ก็มีตามนี้เลยฮะ จากนั้นครับผมก็ไปหาทำเลอยู่พักแก่ครับสุดท้ายเนี่ยก็เลือกทำสะพานอยู่ซ้ายมือของบ้านเรานั่นเองนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าพื้นที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันเยอะกว่าครับผมฝั่งขวานี่มันรู้สึกจะมีพื้นที่นิดเดียวที่เหลือก็เป็นทรายครับว่าจะไปปลูกมะพร้าวอยู่เหมือนกันนะฮะ หลังจากลงโครงสร้างแล้วครับผมก็ต้องรอ1วันครับกว่าสะพานจะเสร็จก็คือตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากเดินฟาร์มของแล้วก็ทำ Daily Quest ธรรมดานะครับโดยระหว่างรอครับผมก็จะหาต้นถุงเงินมาปลูกครับอันนี้เนี่ยเป็น trick ที่ทุกคนควรรู้นะครับ ทุกๆวันเนี่ยฮะมันจะมีหลุมที่แบบมีแสงสีทองโผล่มาครับ ให้เราขุดครับเราจะได้เงินราวๆสัก 1,000 เบลเนี่ยฮะ จากนั้นครับผมเราอย่าเพิ่งกลบหลุมนะครับให้เราเนี่ยครับแบ่งเงินจากในตัวเราเนี่ย 10,000 เบลนะครับ เอาไปยัดลงหลุมแล้วปลูกครับผมมันจะได้ต้นกล้าต้นทองมาครับแล้วก็เอาไปปลูกกับรอ5วันครับมันจะให้เงินเป็น3เท่าของที่เราใส่ลงไปครับอย่างถ้าเราใส่ไป10,000ใช่ไหมฮะมันก็ได้เป็น30,000ครับทำได้ทุกวันนะครับคือทุกวันมันจะมีแรนดอมเกิดมา1ต้นครับให้เราไปขุดแล้วก็เอาต้นเงินไปปลูกนะครับ วันต่อมาครับผมหลังจากสะพานสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรามาคุยกับทอมนุกครับแล้วก็เลือกข้อแรกฮะเขาจะให้เราไปวางทำเลบ้าน3หลังครับและให้วิธี craft ของใช้ต่างๆด้วยครับผมเขาไม่ได้ให้ฟรีๆหรอกครับเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยครับเราต้อง craft เฟอร์นิเจอร์ไปใส่ด้วยนะฮะเพื่อนบ้านถึงจะมาอยู่บนเกาะเรานะครับซึ่งจริงๆก็เหมือนแอบใช้งานเราเล็กๆนั่นแหละเนาะนะผมเห็นข้อดีของการทำ quest นี้อย่างเดียวเลยก็คือเราจะได้อุปกรณ์บันไดมาครับในการปีนป่ายพวกหน้าผานะฮะ ทำเลที่ผมเล็งไว้ครับมีหลายที่มากๆครับสุดท้ายเนี่ยผมก็มาลงแถวนี้ครับเพราะเหตุผลแค่ว่ามันใกล้น้ำตกครับมันสวยดีครับผมนะครับจึงจัดการลงมือเคลียร์ทุกอย่างครับทั้งต้นไม้ทั้งต้นหญ้าและก็ทุกอย่างเลยครับให้เป็นพื้นที่โล่งกว้างสำหรับวางบ้าน3หลังครับ และเมื่อเราวางบ้านใช่ไหมครับ มันจะมีconstruction box ครับ เมื่อเราไปคุยกับ construction box หน้าบ้านแต่ละหลังครับผม มันจะโชว์ว่าแต่ละหลังนะครับต้องการเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างครับ โดยจะแบ่งเป็น interior กับ exterior นะครับ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในครับ หรือพวก interior item ครับ มันจะให้เราเลือกไอเทมจากกระเป๋าครับ หมายถึงว่าเราต้อง craft ของที่มันต้องการมาครับ แล้วก็เลือก interior item ครับ มันจะให้เลือกของจากกระเป๋านั่นเองนะฮะ โดยเมื่อเราใส่แล้วครับ มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่หน้าเฟอร์นิเจอร์ที่เราใส่ลงไปครับ เป็นการเช็คได้ว่าอันไหนที่ใส่หรือยังไม่ใส่นะครับ ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายนอกหรือ exterior item นะครับ ให้เราวางไว้รอบๆบริเวณบ้านหลังนั้นครับผม เมื่อครบแล้วครับว่าต่อมาที่มีคนมาอยู่ครับ บ้านก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยครับ ผมนะครับทำการหาของมา craft ยาวๆเลยนะครับ คือไล่ปีนป่ายไปตัดไม้เพราะมันใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับไม้เยอะมากๆนะฮะ เมื่อครบทั้ง3หลังครับ กว่าจะครบเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมเพราะมันเหนื่อยมากนะครับผมก็คือผมเล่นกลางคืนด้วยไงครับ กว่าจะครบเนี่ยคือโอ้โหตาลอยกันแล้วนะฮะ แต่คือด้วยความที่ว่าผมไม่อยากให้แบบต้องไปรอพรุ่งนี้แล้วเพื่อมา craft ต่ออะไรเงี้ย แล้วกว่าเพื่อนจะมาก็ต้องมาอีกวันหนึ่งครับผมก็รีบตัดจบก็คืออ่ะวันนี้ก็สละเวลานอนแล้วกันนะครับฟาร์มให้เละเทะไปเลยนะครับ แล้วก็เอาให้มันเสร็จเลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากลับมาคุยที่ทอมนุกครับผมเขาก็จะตอบแทนเราด้วยรั้วไม้ซึ่งแบบเอ้ยคุ้มไหมเนี่ยทำตั้งนานใช่ไหมฮะทำตั้งนานมากเลยนะกว่าจะเสร็จอะแล้วได้ให้แค่รั้วไม้อะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะ ให้ก็รับไว้ครับมันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม ซึ่งในวันต่อมาครับเพื่อนบ้านคนแรกของเราก็จะมาครับเขาชื่อว่าฮาวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นครับก็แค่เพื่อนบ้านมาอยู่บนเกาะแค่นั้นเองครับผมก็ทำความรู้จักกันไว้นะครับแล้วก็จะมาเรื่อยๆนะฮะ พอตกเย็นเนี่ยครับผมไปเจอ trick จับทารันทูล่าเขามีคนทำคลิปฟาร์มทารันทูล่าครับแบบไปรอบนึงได้มาแบบไปหลายแสนเลยอ่ะผมก็เลยจะทำตามเว้ยแต่คือณเวลาที่ผมเล่นอะแม่งดึกมากแล้วนะคือง่วงแล้วแต่คือผมก็อยากลองทำครับอยากทำให้ทุกคนดูว่ามันจริงหรือเปล่าโดยเขาบอกวิธีทำครับให้เราไปที่ Mystery Island ครับซื้อ Nook Mile Ticket ใช่ไหมจากนั้นพอไปถึงเกาะครับก็เริ่มเคลียร์ทุกอย่างให้โล่งเตียนเลยครับให้เหลือแต่พื้นเปล่าๆเลยฮะมันจะทำให้แมงมุมครับมีโอกาสเกิดมากขึ้นฮะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าไปเกาะไหนแล้วมีฝนตกเนี่ยโอกาสเกิดแมงมุมเยอะกว่าเดิมครับผมเลยลองทำตามครับผมเคลียร์ทุกอย่างบนเกาะออกจนหมดจนไม่เหลืออะไรเลยฮะแต่ก็ไม่เจออะไรครับอย่างที่ผมบอกมันดึกแล้วครับผมง่วงนอนครับหาไม่เจอด้วยก็เลยกะว่างั้นเดี๋ยวกลับแล้วกันครับแต่ระหว่างที่ผมกำลังจะกลับนะครับทันใดนั้นเองครับผมน้องแมงป่องก็โผล่มาครับ แน่นอนครับว่ายังไม่ได้บริจาคด้วยนะครับผมเราจะมาเสียเที่ยวไม่ได้ครับผม และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Animal Crossing New Horizon Part ที่ 4 ครับผม หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบและยังติดตามผมต่อไปนะครับผม part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อ กด subscribe และรอติดตาม part ต่อไปที่จะใช้หนี้บ้านให้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ อย่าลืมกินช้อนร้อนล้างกลางมือครับผม สวัสดีครับ